นับจากวันที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระราชินี ทุกขณะเวลาทรงงานโดยเต็มพระราชหฤทัย ทรงพร้อมที่จะทรงงานเคียงข้างพระยุคลบาท เพียบพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันสง่างาม และพระวิริยะอุตสาหะสมเป็นขัตติยบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆพอมาเป็นนักร้องนักแสดงก็ทำงานทุกวันผมอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจตัวเองรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมือนผมและอีกหลายๆท่านครับ
พ่อกินถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเพราะว่ายิ่งยงเขามีอะไรดีๆเขาก็เอามาบอก แขกไปใครมาเยือนพ่อก็แนะนำต่ออยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือนพ่อเนี่ย
ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเจ็ดกล่อง ราคา หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมเพิ่มทันที กาแฟถั่งเช่าผสมสารสกัดเห็ดหลินจือ หก ถุง ใน หนึ่ง ถุงมี ห้า ซอง รวม สามสิบ ซอง และกาต้มน้ำในสายสแตนเลสขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจซื้อหรือสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
นี่เอาท่าน